สถานการณ์ล่าสุดและการลงดาบของทาง The Ragnarok เตรียมตัวรับแรงกระแทกที่จะมาถึง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม The Ragnarok ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone ก่อนที่เราจะมาดูประกาศจากทางทีมงาน ในส่วนของ Google Play คะแนนรีวิวเนี่ยจะอยู่ที่ 1.7 ดาว ส่วนถ้าเป็นทางฝั่ง iOS หรือ App Store จะอยู่ที่ 2.4 ดาวด้วยกัน ก็จะมีกระแสดราม่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบั๊กปั๊ม VIP หรืออื่นๆ แต่เอาจริงข่าวจริงเนี่ยจะมีอยู่แค่อันเดียวนะครับ นั่นก็คือปั๊ม VIP ในส่วนของการปั๊มการ์ดบอสหรือการเติมเพชรเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะโพสต์ลง Discord ช่องหลัก แต่เป็นตัวละครจากผู้เล่นที่มี YouTube อยู่นะครับ ที่อันนั้นมีหลายแสนเพชร แล้วก็การ์ดบอสอีกบึ้มเลย อย่างว่าถ้าใครเติมเงินถึงเติมเงินเหลือสามารถไปหมุนกาชาได้แบบเต็มที่ อันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์นะครับ ก็จะมีทั้งผู้เล่นที่เสียผลประโยชน์ หรือคนทำบั๊กที่เสียผลประโยชน์ หลังจากที่คนออกมาแฉ ก็เริ่มโจมตีเกม ให้มีทางลบคอยโพสต์อยู่เรื่อยๆ ว่าเกมไม่ดีอย่างนั้นเกมไม่ดีอย่างนี้ ปั๊มแล้วปั๊มอีกปั๊มได้ แต่ข่าวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เน้นจำนวนการโพสต์ไว้ก่อน หลังจากที่อาจจะได้รายได้ไปเยอะแล้ว หรือไม่ก็พอหาไม่ได้แล้ว ก็เลยอยู่ว่างนะครับมาทำการโพสต์ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของบั๊ก VIP ถ้าเป็นทางฝั่ง iOS เนี่ยเราจะไม่สามารถเติมได้ เขาจะปิดระบบนั้นอยู่ เราอาจจะต้องเติมในช่องทางอื่นๆ เพิ่มเติมแทน หรือถ้าใครไม่อยากเจอ ID บั๊กเราสามารถไปเล่นเซิร์ฟอื่นๆได้นะครับ ฉะนั้นเรามาดูในส่วนของการประกาศจากทีมงานกันสักหน่อยหนึ่งละกันนะครับเรียนผู้เล่นทุกท่าน ทางทีมงานรับทราบถึงความกังวลใจ และความไม่พึงพอใจของผู้เล่นทุกท่าน ต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ทางทีมงานไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด โดยขณะนี้ทางเราอยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไข และการจัดการกับผู้ที่ตั้งใจหาผลประโยชน์ จากข้อผิดพลาดของระบบตามข้อกำหนดของเกม เนื่องจากการอนุมัติของทางแอป ซึ่งมีความล่าช้าอาจจะทำให้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาใช้เวลาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทางเราขออภัยเป็นอย่างสูง และขอขอบคุณผู้เล่นทุกท่านที่เข้าใจและสนับสนุนเกม The Ragnarok ของเราเป็นอย่างดีเสมอมา เรามุ่งมั่นที่จะทำการแก้ไขปัญหานี้ โดยเร็วที่สุด และจะมีการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติม ให้ทราบในอนาคต หากท่านมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะ เพิ่มเติมสามารถติดต่อ ทีมงานได้ผ่านช่องทางต่างๆ ที่เปิดให้บริการ จากที่ดูข้อความนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เราอัปเดตแก้ไขเนี่ยเขาก็จะมีประกาศ patch แล้วซึ่งในแต่ละ patch เนี่ยก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบ เพื่อให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนสามารถเล่นเกมได้ กระบวนการตรวจสอบอันนี้ต้องไปดูเอา ถ้าใครอยากจะดูแบบเจาะลึกนะครับ ฉะนั้นในส่วนของการแก้ไขปัญหา ดูแล้วก็อาจจะใช้เวลาอีกพักนึงแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาได้แบบปุบปับเราก็อาจจะต้องรอต่อไปนะครับ <laughs> ไม่ง่ายแน่นอนในเรื่องนี้และถึงแม้ว่าจะแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้ตรงจุดหรือตรงใจเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยเขาจะไม่ได้แบนทุกคนนะเขาจะแบนเฉพาะคนที่ตั้งใจหาผลประโยชน์และจะดูยังไงล่ะว่าจะแบนหรือแก้ไขปัญหาหรือจะจัดการในรูปแบบไหนอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงเผลอๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยกผลประโยชน์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ถ้าสำหรับคนที่ทำการ refund หรืออะไรพวกนั้นก็อาจจะโดนเป็นปกติอยู่แล้วและส่วนทางผู้เล่นแบบปกติก็อาจจะไม่พอใจในการแก้ไขปัญหาแต่ก็ดีกว่าอาจจะไม่ได้แก้ไขปัญหาใดๆเลยส่วนเราจะได้ชดเชยอะไรบ้างนั้นอันนี้ต้องรอดูผมว่าถ้าเป็นไปได้นะชดเชยมาให้สัก50ล้านเซนีมาก่อนช่วงนี้ก็จะดีมากๆเพราะตอนนี้เซนีหมดแล้วส่วนถ้าชดเชยน้อยมากเกินไปก็อาจจะดูไม่ดีอีกต่างหากสำหรับผู้เล่นที่แบบปกติแล้วก็ในส่วนของถ้าพูดถึงคะแนนทางรีวิวของทาง Google Play ทำไมได้น้อยเรียกได้ว่าตระกูลแล็กเนี่ยคะแนนรีวิวน้อยเกือบทุกเกมอยู่แล้วนะครับส่วนภาคนี้หลักๆก็จะมาจากเซิร์ฟเวอร์เต็มทุกเซิร์ฟไม่สามารถสร้างตัวละครใหม่ได้จะไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้นะครับตัวหนังสือเล็กเกินไประบบ auto ก็อย่างมึนตั้งตีใกล้แต่เขาเดินทั่ว map ตั้งตีไกลก็เดินทั่ว map ตัวใกล้ๆไม่ตีไปตีตัวไกลๆตัวอยู่ข้ามกำแพงอะไรประมาณนั้นแล้วก็เวลากดพับจอก็เสียงหายพอตีบวกได้ระดับ2ก็ยังล้มเหลวอันนี้เป็นคอมเมนต์นะครับจากคนที่ให้คะแนนรีวิว1ดาวถึงแม้ว่าเกมจะเน้นบอทมากเกินไปแต่ระบบการเล่นการ control มันค่อนข้างยากนะครับคือตัวละครมันอาจจะไม่ได้ไปอย่างที่ใจคิดเวลาเราจะเลือกลง skill ก็มีความยากเข้าไปอีกและยิ่งไปกว่านั้นนะครับนั่นก็คือเงินในเกมเซนีเนี่ยเขามีความใช้เยอะมากๆในแต่ละฟังก์ชันแต่เซนีที่เราหาได้ในแต่ละวันเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยมากถ้าเราเอา Valkyrie Blessing ไปทำการหาก็เหมือนได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับได้น้อยแบบสุดๆไม่พอใช้ต้องมีช่องทางในการหาเซนีมากขึ้นกว่านี้หรืออาจจะปรับราคาขยะให้มีราคาสูงมากขึ้นเพราะของที่ drop ได้จาก monster แทนที่จะขายได้ราคาสูงดันขายได้ราคานิดเดียวเท่านั้นก็เลยบอทไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วก็ซีนีที่หาได้ในแต่ละวันไม่เพียงพออันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ส่วนมากที่ให้แค่1ดาวนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะมีคำรุนแรงเล็กน้อยเพื่อนๆอาจจะต้องไปตามอ่านกันดูนะในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ณปัจจุบันนะครับสถานการณ์ล่าสุดเอาจริงคนก็ยังเล่นเยอะอยู่ไม่ว่าจะเป็นการบอทการตีบอสเรียกได้ว่าทุกคอนเทนต์นะครับคนก็เยอะมากๆถ้าคนไม่ได้เล่นเองอ่ะก็จะไม่รู้ว่าจะมีคนเยอะขนาดไหนอย่างล่าบอสตีบอสเนี่ยคือผมเนี่ยไปไม่ทันเลยนะครับเรียกว่าก่อนจะไปถึงบอสนี่คนก็วิ่งหาแย่งกันวิ่งแย่งกันตีโอกาสน้อยมากที่จะได้ตีนอกจากเฝ้าจอและดวงดีๆนะครับเราก็สามารถพอล่าได้เนี่ยคนก็ล่าคนก็เล่นกันอยู่นอกจากจะเป็นพวกบอสระดับสูงหรือมินิบอสระดับสูงนะครับที่คนยังไม่ค่อยตีกันสักเท่าไหร่อันนั้นก็เราสามารถพอล่าได้ แต่พวกกิจกรรมพวกบอส MVP หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ บอกเลยว่าคนก็ยังเยอะอยู่ แล้วก็อย่างปาร์ตี้บอทนะตอนนี้นะครับก็ยังมีอยู่100กว่าปาร์ตี้สำหรับแค่ Adventure Team นะครับก็ยังมีปาร์ตี้อื่นๆอีก ก็ขึ้นอยู่กับ map นั้นๆนะครับว่ามีความต้องการขนาดไหน แล้วก็อย่าง map ที่เหมาะสมตามช่วงระดับเลเวลที่คนไปตีคนไปฟาร์มกัน หรือคนไปทำ quest กันอย่าง quest สีฟ้าเดี๋ยวผมกดสมุดไปหน่อยแล้วกันเนาะ จัดระเบียบกดใช้งาน scroll quest ยิ่งแบบนี้นะครับถ้าทำ quest เนี่ยเรียกได้ว่าต้องหาตี้กันเลยทีเดียว เพราะบางทีก็อาจจะตีไม่ทันคนอื่น ต้องดูเป็นจุดๆไปนะครับ คนก็ยังเยอะแน่นอน โดยเฉพาะกิจกรรมนะ <laughs> ก็สำหรับใน part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ของ The Ragnarok ว่าเป็นยังไงกันบ้าง และก็การประกาศจากทีมงาน เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าการชดเชยของทางเซิร์ฟว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วจะลงโทษแบนผู้เล่นคนที่หาผลประโยชน์ยังไงบ้าง หรือจะยกผลประโยชน์แต่เอาจริงๆนะ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็แจก VP 5 ทั้งเซิร์ฟสำหรับเซิร์ฟไหนที่ทำการ bug แล้วก็แจกเงินเพิ่มเติมอีก 50 ล้าน ผมว่าแค่นี้คนก็สามารถเติมแล้วก็เล่นได้แบบฉ่ำๆแล้วนะครับ อย่างน้อยก็มีปีกแดงก็ควรที่ต้องมีปีกแดงทุกคนเอาไปเชยชม เกมก็จะมีแต่ได้ก็ได้ โดยส่วนตัวของผมเป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> และถ้าเพื่อนๆว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเขาควรที่ต้องแก้ไขปัญหาไปทางไหนดีเผื่อบางทีเขาอาจจะมาอ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆและเอาไปปรับปรุงเพิ่มเติมก็ได้นะขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ